ครับปู่ครับ
อืมอืม
ปีใหม่แล้วเนาะปู่เขาได้มาหาโอ้ยตั้งแต่ปีกายนี่อืมเห็นได้ปีนี้ฮอดจนฮอดปีใหม่
อืม เอ๊ะ
มาพ้อปู่แล้วอืม
ครับผมเนาะ
อืมเอ้าบ่ถวายน้ำติ
อ่ะสบายอาจารย์สบาย
เอาเอา
ถวายไหมถวายไหม
มามามาจับ
อ๋อ
ถวาย
จับ
เจ้าเจ้า
เลยมหาเฮง
จับจับก่อน
สบาย
อืมอยู่ใกล้ๆให้ผู้เฒ่าไปนั่นนะเถอะ
อืม เออเจ้าเขากับ
เออ
จับรถ
สบายเลย
เออครับผม
จับไว้ เอาเอาเอาละเอา
อ่า ครับผมสาธุสาธุครับอ่า
สาธุสาธุ
พี่น้องเนาะ
ฝันดีบ่ปู่
อืม
อ่า
อืมเอาฝันโลด
ติดตาม
ฝันก็ฝันว่ามันมีแต่ศูนย์นั่นแหละ
ปู
เออ
ง่าย
ถ้าว่า
นั่นศูนย์ยังนอกบาทนี่เนาะอืมฝันว่าจังไดปู่ก็ได้ศูนย์
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าเขาจัดงานศพ
โอ
อ้าว้
ห่วย
เฒ่าแม่จัดงานศพ
ครับผม
จัดงานศพมีอันพี่ชายศิริพร
อืม
อ่า
อืมครับผม
ไปรับเหมางานจังได
อ่า
อืม
ผิดกัน
โอ
อืม
โอ้
้
ผิดกันเรื่อง
อืม
เงินเรื่องคำเรื่องหยังนี่
เอ๊ะ
เออ
ในฝันมันมาบัว
นี่ฝัน
ไม่ฝันเลยพี่น้อง
โอ้
ก็เรียกว่าโอ้งานศพงานศพก็สิบ่เป็น
อืม
ศูนย์หยังน้อบัดนี้
โอ
อืม้
<laughs> ว่าก็มักคันคันว่านี่
ฝันเที่ยเดียวนี่บ่ครับปู่
หนึ่ง หนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์นั่นแหละเรียก
อืม
อืมตัวมันคือกัน
หนึ่งศูนย์กับเจ็ด
ครับ
ศูนย์ตัวเดียวกันเนี่ย
เจ็ดมาใส่ปู่
เจ็ดกับตัวเดียวก็หนึ่งแหละ
โอ
โอ้
อืม
ตัวแทน
้ โอเค
โอ้อ่าพี่น้องเนาะมา
อืม
อืม
ติดตาม
อืม
ครับ
ปู่บังบด
ปู่บังบด
ครับผม
เนาะงวดแรกของปี
ครับผมอืม
อืม
อ่า
หนึ่งศูนย์กับเจ็ดศูนย์นั่น
โอ้เว่าได้คำเดียวพี่น้อง
อืม เพราะว่าศูนย์ในงานเอ้าไปแก้งานศพบ่ปู่
จัดงานศพ
ผู้ใดตายปู่
มันบ่รู้ว่าไผตายแต่บ่เห็นศพดอก
โอ้
บ่เห็นศพ
อืม
แต่ว่าเป็นจัดงาน
เออจัดงาน
จัดงานเห็นคนรู้จักทั้งนั้น
โอ้
รู้จักหมดญาติพี่น้อง
ครับผม
อืม
แม่มือหยังแม่ก็ตายไปแล้วเห็นหมด
อืม
โอ้เขาจะมาร่วมงาน
มาร่วมงานเป็นเจ้าภาพงาน
ครับผม
โอ้อืม
ฝันบ่ยาวบ่ปู่
ฝันบ่ยาวดอกฝันประมาณจักครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ
โอ้โธ่
โอ้
แต่ว่ามันฝันฝันจะเกี่ยวกับพวกนั้น
ครับผม
เกี่ยวกับในงานเออ
อืม
คืองานศพล้วน
งานศพล้วนๆ
อืม
ๆอ่า
บ่ต้องแปลเป็นตัวอื่นเลยแม่นบ่ปู่
เออ
อืม
บ่เห็นคนอันไปเรียนงานให้ดีบ่ปู่
มัน
ฮะ
มันมันเป็นงานเคลื่อนเคลื่อนดีหรือว่ามันเป็นงานเผาศพมันสิเผาศพก็บ่จักมันเป็น
โอ้
อืม
งานแต่ว่า
โอ้
บ่เห็นศพ
ที่
บ่เห็นศพในงานแต่ว่ารู้อยู่ว่าจัดงานแ
ครับ
ครับผม
ต่ว่า มีมีวาทศิลป์คำพูดผิดกันมาเรื่องนึงเถิดในงาน
โอ้ในงานศพก็คนผิดกัน
อืม
ผิดกัน
คน
บ่ถือกันบ่ไปคล้องเดียวกัน
คน คนเว้าให้กันเว้าให้กันด่ากัน
เว้ากันแบบ แบบบ่บ่บ่ไปคล้องเดียวกันล่ะ
ครับผม
อืม
ผิดกันไป
อืม
นี่เป็นศูนย์หยัง
โอ
อืม
้
แต่
ก็เป็นได้เนาะ
โอ้
อืม
แต่ว่าคือ
คืนก่อนเหรอฝันคืนก่อนคืนก่อนหน้านั้น
ฮะ ครับผม
วันโกน
อืม
วันพระผ่านไป
ครับ
อ่า
วันโกนที่แล้ววันโกนผ่านมานี่ล่ะ
ครับผม
อืม
มือสองมือนี่ฝันว่าไปแท่งสนุก
เออ
เออ
อ่ะ
นี่คือนี่ปู่
เออ
แท่งสนุกไหม
เออ
หมดคืนแท่งสนุกนะ
โอ
อ้อ
อ่า
้ เออ
อ้าวสาวไม่คิ้วอยู่นั่นล่ะ
เออสาวอยู่พ่อไปแล้วติปู่
เออแทงหมดคืนหมดเว้นเอา
อืม เออ
อา
อ้าวแต่ว่ามีผู้หนึ่งมาแทง
เออ
อา
คนหูจัก
ครับผม
ครับ
เราตายไปแล้วล่ะคือสิตายไปแล้ว
อ๋อ
โอ
อืม
เพราะว่าเราเป็นเจ๊กเซ็ง
้ อา
คือเราเจ๊กเซ็ง
อืม อืม
อา
เราเป็นลูกพี่นะรู้จักกัน
ครับ
อา
อืม
พาไปนั่นไปนี่พาไปนั่นไปนี่ไปค้าไปขายไป
อืม
ค้าขายหงายมืออย่างไปพาไป
อืม
เฮ็ดธุรกิจต่างๆนั่นล่ะ
ครับผม
อืมเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดปลาส้มเฮ็ดลูกชิ้นเฮ็ดหยังพาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พาไปปั้นบักงิ้ว
อืม อืม
อ
อืม
ื
พาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราตายไปแล้วเรามาแทงสนุก
ม
อืม
เราแทงกับสู่เขาบ่ได้
อืม
แต่ที่ให้เฮาเฮานี่
อา
ลงลงทางเราทางทางทางเราทางเพิ่นนั่นล่ะ
คือ
อืม
ให้เชียร์เพิ่น
อ้าวมามามา
อืม
ที่ที่เล่นไลน์มันเนี่ย
อา
เจ้าของคัดไปจะเอาเล่นยี่สิบบาท
อ
เจ้าของว่า
อืม อืม
ืมปู่เอ้ย
แทงยี่สิบบาทเห็นเราแทงแทงไปกับสู่เขาบ่ได้
นี่แหละ
อืม
เออ
แทงไปก็แพ้เขาตลอด
ยี่สิบดิบ่ปู
อืม
เออ
ยี่สิบยี่สิบบาท
แค่ยี่สิบเต็มมหาเฮง
อืม
อานั่นล่ะนี่ล่ะแนวมัก
บัดนี้ก็เลยเลยว่ามาแทงเองว่าซั่น
เออปู่แทงเองเลย
อืม
แทงเองเลยเออ
โอ้
เป็นโยมนี่ล่ะ
ครับผม
ครับ
จับไม่คิ้วได้ก็แทงแทงแทงเลยโอ้
เป็นจั่งใดปู่
ไข่เนี่ยสู่สูสี
โอ
อืม
้
สู้ได้บ่ปู่
<laughs> สู้ได้อยู่
โอ
โอ
เออ้
ครับผม
้
โอ้บ่ไหวแล้วอันเฮียเจ้า
อืม อืม อืม
สู้เขาไว้แล้ว
บ่ผ่านแล้วติ
พอบานพอบาน
เออ
ตื่นขึ้นมาเออก็ว่าฝันแทงสนุกแทงลูกแดงลูกเหลืองลูกเขียวลูกช็อกลูกน้ำเงินชมพู่อยู่นั่นในฝันน่ะ
อืม
<laughs> เออ
อา
เอาแทง
อ๋อโอ้
ดึง
แม่นอีหลีเดะล่ะ
อืม
อ่ะ
จับขึ้นมาปุ๊บ สีแดงเปล่าวะเออ
อา
แทงสีใดลงหลายกว่าหมู่ปู่
<laughs>
โอ้ยมันก็
หลายสี
หลายสีแหละแดงกินเขียืวกินชอกกินน้ำเงินกินดำไปอย่าง
อ มอืม
โอ้
นั้นแหละ
มีเบิดทุกสีเจ็ดสี
มีหมดทุกสีโต๊ะนั่น
อา
เห็นหมด
ครับผม
เออ
ในฝันเอาแทงหมดขึ้นเอาบ่ไปใส่เลย
ลงหลุมที่เท่าใดปู่
หลุมที่สิบแล้ว <laughs>
หลุมที่สิบโอ้เขาว่าไม่คิ้วกับหนึ่งเนาะ
เออ
เออ
เออลูกกลมๆกันศูนย์
เออ
เออ
แท่งตะลงลงหลุมที่สี่สิบบ่ปู่
อืม หลุมสิบมันก็หลุมกลางหลุมสิบ
ครับผมเออ
อื
อ้าวนี่เดี๋ยวครับพี่ครับบาทนี่
ม
เดี๋ยวนี้เออมาฝันเมื่อขึ้นต่อมามาฝัน
อืม
ครับ
เอ้ามามามาอธิษฐาน
ครับ
มาคิดเบิ่งว่าอธิษฐานก็เลยมาฝันมาฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
อ่า
ฝันว่าอันเขาทอแม่จัดงานศพ
อืม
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 จัดงานศพอยู่วัดนี่ล่ะไอ้อยู่วัดอยู่วัดวัดในเมืองอุดรน่ะวัดโพวัดหยังน่ะ
อืมครับผมอืม ครับผม
อืม
อืม
จัดงานศพ
อืมโอ้
สิบนี่บ่ปูบ่คือหมู่นี่บ่สิบ
พี่ชาย พี่ชายสิริพรเป็นคนเป็นคน
อืม
เออ
เหมางาน
เออ
ครับผม
ผิดกันกับเฒ่าแม่ผิดกันมาเรื่องเรื่องผิดกันมา
เออ
ครับผม
บ่ลงโตเงินต้องเงินคำกับแก้ว
เออ
อืม
เลยฝัน
ผีต่อผีผิดกัน
บ่คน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 ที่ฝันเห็นนี่ยังมีชีวิตอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ครับผม
โอ
อยู่เกาะกลางน้ำ
้
อื
<laughs>
ม
อืมอืม
เป็นพี่ชายสิริพร
อืม
เฒ่าย่น
อืม
อืม
ยังถามเพิ่นนี่อยู่ว่าเฒ่าย่นเล่นซื้อเลขตัวใด
อืม
อืม <chuckles>
เฒ่าย่นเฒ่าย่นเรามักเล่น
คือสิอยู่นำเพิ่นเด้
ฝันเกี่ยว
เรามักเล่นเลข
แนวทาง
ฝันเกี่ยวเพิ่น
ขันเกี่ยว
เออว่าเกี่ยวเพิ่น
ครับผมอืม
เรามักเล่นเลขก็เลย
อืม
อืมครับผมอืม
กะสิถามเพิ่น ถาม
อืม
เพิ่นเล่น
อันแต่ว่าอันนั้นอันยี่สิบบาทนี่บ่ชนะแม่นบ่ปู่
ยี่สิบบาทนี่เสียแล้วล่ะแต่ว่าคัดคัดบ่ได้คือว่าเล่นไปเอาเอาให้กำลังใจเราซื่อ
โอ้
โอ้ซอยเราซอยเออเข้า
ซอยเราซอยเรา
อืม
ข้างเราซื่อ
ให้กำลังใจเราเออเข้าข้างเราซื่อ
ครับ
เพิ่นให้ลง
ทั้งๆที่รู้เราแพ้แล้วล่ะ
เออ
โอ
เสียแล้ว
้ห่วยแสดงบ่มาแล้วบ่น้อบาดนี้เนาะเออ
อืม
กันไว้ปูกันไว้
เออ
อืมกดลงคนละตัวรวดเอื้อกัน
เออ
<laughs> ลงคนละตัวเลยบัดนี้
เออ
ผู้หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะหลุม
อืม
<chuckles> อืม
ล่องหลุมอ่ะสี่สิบเด้
อื
เออ
ม
เออ
อืม
บาดนี้ปู่ก็เลยไปแทงอย่างสูสีบาดนี้
อืม
สูสีได้ชนะได้อยู่
โอ
ชนะได้โพ
้
ได้กินได้อยู่
โอ
อืมได้กินได้
แต่ว่า
้
อืม
ได้บ่ไว้บ่ไว้หมูแบบอัน
ครับ
อ่า
เฮียเราแทงหมูครับหมูแน่ละ
บ่แม่นกินหมูติ
เออ
คือโอ้พี่น้อง
อืม
เนาะปู่ก็เลยเป็นแปลปริศนาให้
อืม ครับผม
เนาะลูกสนุกก็กลมๆเนาะปู่เนาะ
เออ
อืม
ไม่คิ้วกะ
อืม
แต่ว่า
ฮะ
ฝันครั้งหนึ่งเนี่ยแต่ก่อนนี่
ครับผม
ครับ
งวดมันหาบนหาล่างนั่นล่ะ
ครับผม
อืม
ฝันแท่งสนุกจังซี่ล่ะแต่มันบ่มีศูนย์แหมงวดนั้น
เออพี่
อืม
เลขศูนย์นี่ดังหมดประเทศมันบ่
อืม
ติ
จนเขาบ่กล้าขายมันบ่
อาๆ
อืม
มันออกมาคือบ่มีซั่นดอก
เออ
โอ้บ่
บัดเที่ยวนี้มันคือมาฝันอีกซั่นดอก
โอ้อ้าวมันบ่มีศูนย์
มันสิเป็นห้าบ่
โอ้
<laughs>
<laughs>
ฮะ
มันสิเป็นห้าศูนย์ติปู่
โอ้ยมันจักแล้วหาหยังแล้ว
สิหาศูนย์สองปู
เออ
เออแต่งวดนั้นมันมั่นใจอีหลีว่าเอ้ยเลขเลขศูนย์นี่มาแน่นอนเลย
อ่าพอเห็นเอ็นเห็นสนุกเนาะปู่เนาะเห็นลูกสนุกก็คิดว่าสิมี่ศูนย์
อืม แม นแม่น
อืม
เล่นบอลเล่นเบอร์นี่ว่ามีศูนย์นั่นล่ะ
โอ้ว่ามันออกตัวไหนเนาะบาดนี้เนาะ
ครับ
อืม
เออ
นี่เป็นหาศูนย์คือว่า
อุ้มนั่น เออ
เออ
ผู้ชายติ
อืม
ใส่
ผู้ชายแท่ง
อ่า
หาตัวกันพี่น้องไว้ทางนี้หา
เอา
ผู้ชาย
ครับผม
หายครับ
ผู้ชายอัน แต่เราตายแล้วล่ะเราอายุเราบ่แม่น
ครับผม
ตัดเอาเด้อผู้ใดก็ได้
แปดร้อยแล้วบ่
เอ้า
อ่า
มันคือว่าบ่มีศูนย์คือสิเป็นหาศูนย์ปู่
อืม
ก็ยังว่าแหล้ว
กันไว้ตัวกัน
ก็มักก็ยังมักอันศูนย์อยู่คือเก่าหั่นแหล้ว
อืม
อ่า
ห้าศูนย์เท่านั้นแหล้ว
เอาพี่น้องมา
อ่า
อืม
เฮงเฮงเฮง
เอา
อ่า
ลงไปหลายๆเขาสิสับสน
<laughs> อ้าว
เอา
นี่สำหรับละปูกลับซื่อ
อ่า
เออกลับไปซื้อดอก
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดศูนย์
กันไว้ซื้อดอกเอา
อ่า
ศูนย์เจ็ด
อืม
นี่ละคิดว่ามันน่าน่างวดนี้มันน่าจะเข้าศูนย์เนี่ยตามหลัก้
โอ
ครับผม
อาจจะ
บ่ว่ามันปีใหม่แล้วเด้
อืมทั้งนั้นก็สองศูนย์
อืม
ปีใหม่แล้วเด้
เอามันสลับกัน
ปีที่แล้วนี่
เออสลับกัน
มันฝันแต่มันบ่ไปศูนย์เด้
ตัดเอา
ครับผม
ครับผม
มันไปห้าพุ่น
เอ
อ่า
อ ครับผม
หรือว่า
ได้ศูนย์ในกันบ่ปู่
ไม่ศูนย์แล้วเนาะ
ศูนย์
ศูนย์ให้กันเลย
ศูนย์ก็หมดงานพุ่นแล้ว
โอ
ผิดกันมันนึ่งที่เทียบผล
ศูนย์กัน
ผิดกัน
้
แล้วเนาะ
เบิด
อืม
เป็นงานศพที่ผิดกันเบิดว่า
งานศพผิดกันนี่แหละ
ครับอืมเอา
เอาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีครับผ
มีศูนย์ครับพี่ซี่ครับ
ม
อ่างวดนี้ละสิ